ว่ามีตังค์อยู่อีก2,000ซึ่งพี่ผมก็บอกว่าไม่เกี่ยวละมึงซื้อแล้วก็คือซื้อเลยแค่นั้นแหละ
อ่า
ผมก็ลืมไปเลยฮะ
มันก็จบไปแล้วเออ
ก็เสียดาย
เก็บมาด้วย
เสียไป อุ้ยเชี่ยเกือบตาย
จุบเอาสัตว์เอา
แต่ไม่เป็นไร คอมเหี้ยนี่ผมก็ไม่อัพอะไรยากรอเก็บตังค์นะเก็บตังค์ยาวๆค่อยขายคอมมันตอนท้าย
ฟาร์มตังขายดิ
ๆฮะฟาร์มตังขาย
เออ ฟาร์มหลัดขาย เหมือนกูนี่กูโพสต์หลัดไป
ได้
ไม่มีใครมาเม้นกูที
รอเลยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
พี่ขายไป100อะ
แรงไปหรือเปล่า เฮ้ยพี่ผมรู้ละ
ทำไม
ร้านนี้ไม่ใช่ร้านหลักพี่เก็บฟาร์มซื้อปืนประมูลอ่ะเหมือนในคาบินผมอ่ะพี่รู้ไหม300กว่าบาทนะพี่
อ่า
ปืนอันหนึ่งอ่ะ300กว่าบาท
แต่เองต้องคิดด้วยเว้ย เองต้องคิดคำนวณเวลาที่เองเสียไปด้วย
ผมว่าคุ้มนะ
ไม่คุ้ม300เอาคา คาบินแสนกว่าใช่ไหม150,000 200,000
มันแล้วแต่พี่80,000ก็ได้แล้ว ถ้าพี่ฉลาดแบบรอคนไปเรื่อยคือมันไม่สูงกว่านั้นละที่ตอนผมครั้งนั้นอ่ะคือผมแรกผม
เอา
พี่ก็จะมันคือกะทุ่มหมดตัวเลย
ตีว่าแสนแสนห้าอะ
แสนแสนหมื่นก็ได้พี่90,000 100,000เอาง่ายๆ100,000ครับพี่
ตีว่า150,000ไปเลย
โหเหี้ย150,000ตายไม่ใช่ฮะ
แสนห้าเองเก็บกี่วัน
4-5 วัน
เออ
ถ้าตั้งใจเล่นนะ
4-5 วัน เองได้แค่300
พี่มันก็คุ้มนะสำหรับไม่ทำหาอะไรนั่งนั่งอยู่หน้าจอคอมเนี่ย
ไม่คุ้มว่ะ
นะพี่ เห็นอะไรเป็นกำไรไม่ต้องจ่ายตังค์ผมว่าคุ้มมันนะ
จ่ายไม่เองลองคิดค่าไฟค่าน้ำค่ากินเองต้องคิดแบบนี้ เองอย่า
<laughs>
จริงๆเองอย่าคิดแบบนั้นเองจะขาดทุน
เฮ้ยพี่ก็รับฟาร์มเหมือนแอดมินดิแอดมินในกลุ่มอ่ะ
มึงดูแอดมินดิ คิวยัดแม่ไม่ใช่ค่อยมี
พี่ คิวเยอะไม่ใช่หมายถึงฟาร์มพี่มันต้องดูแอดมินด้วยมีแอดมินคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ค่อยได้คิวจริงแต่มีแอดมินผมคนหนึ่งผมจำไม่ได้นะเขาชื่ออะไรเขาให้ rate ที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
1,000ได้เกือบ600,000เขาต่อให้เขาแบบปกติมันต้อง500,000ไม่ก็400,000ใช่ไหม
อ่า
เขาก็ให้600,000อะไรเงี้ย1,000พี่เชื่อปะ ผมไปดูใต้คอมเมนต์ไอ้เหี้ยขึ้นเป็นพันคอมเมนต์อ่ะแล้วแบบมันไม่ได้แบบวันเดียวนะแบบ
อืม
วันหนึ่งขึ้นมา3-4คอมเมนต์อะไรเงี้ย แกก็ทำไปเรื่อย
ไม่ เอง มันก็ดีแหละแต่1,000กับ4 วันอะ
ๆผมว่าพอได้นะ
พี่ไม่รู้อ่ะ ด้วยความที่เองพี่ไม่ได้ว่านะเองไม่เคยทำงานประจำด้วยแหละ
ใช่ไม่เคยทำงาน
ใช่
เอ้าเหี้ยทองตรงนี้หายไปไหนหมดวะ
เหมือนพี่ทำงานวัน400เองก็คิดดู
400วันหนึ่ง เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่วะพี่400 400เออ
12,000กับเองทำ4 วันได้แค่พันอะ
ไอพี่นี่คือเด็กนะพี่เด็กเด็กใจเย็นเด็กผมหมายถึงว่านะที่นี่คือไม่เด็กที่ยังไม่มีก็เรียกว่า
เออพี่รู้
ค่าใช้จ่ายอะไรไง
และตอนพี่อายุ14พี่ก็ไปทำงานเด็กเสิร์ฟได้วันละ300
เชื่อที่ไหนวะพี่บ้านผมไม่มีให้ทำเลยเนี่ย
ตอนนั้นพี่อยู่สมุทรสงครามตอนอายุ14
เกี่ยวตรงว่าผมเป็นคนอยากทำงานมากเลยนะเพราะอะไร
อ๋อ
มันเป็นความเก็บกดไปพี่
นั่นแหละก็
มันเป็นความเก็บกดว่าบางสิ่งอย่างเช่นไปเพื่อนไปแดกชาบูผมไม่มีตังค์อะไรเงี้ยผมก็ไปไม่ได้
เองอย่าคิดอย่างนั้นดิ เมื่อก่อน
ไม่มันเป็นความจริงไง
เมื่อก่อนพี่ไม่ค่อยสนใจละ
ผมอยากไปกินกับเพื่อนไม่อะไรเงี้ยแต่ผมไม่ไปแล้วช่วงหลังช่วงเนี้ยผมบ้าคอมอะไรเงี้ยผมก็ อยากอัพนู่นอัพนี่อยากเก็บตังค์อัพคอมเก็บตังค์เอาให้แม่สักนิดอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละเองก็อย่าไปคิดอะไรมาก
แต่บ้านผมคือแบบมันไม่มีเว้ยยกเว้น
เอง ถ้าเองอยากมีตังค์พี่แนะนำให้เองตั้งใจเรียนอะ
มีก็แล้วครอบครัว วันนี้
พี่ไม่ได้อยากว่านะมันอย่างน้อยมัน เองอาจจะได้งานที่ดีกว่า
ผมพี่อยู่แล้วผมบอกแล้วว่า เนี่ย โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ผมกลายเป็นเด็กดีทันทีไอ้เหี้ยผมจะเรียนให้จบปวสไปเลยไอ้เหี้ยที่จริงผมอยากจบแค่ปวชนะแต่แม่ผมบอกให้ปวสกัน
บางทีมันดีกว่าการที่เราเป็นอยู่แบบนี้
อย่างเงี้ย
ดีกว่าที่เรานั่ง อยู่หน้าคอมแบบนี้
<laughs> ไอ้ห่าคำพูดพี่ฟ้าว่ะ
ถึงมันจะมีความสุขกับเรานะ
ไม่
แต่มันกินไม่ได้อะ
ใช่
เราต้องนึกคำนึงถึงความเป็นจริง โลกข้างหน้า จะจมปักอยู่หน้าคอมแต่ถ้าเองเป็นสตรีมเมอร์
ไม่ได้
ทำไปเลย
เออเข้าใจผมรู้นั้นแต่เขาบอกว่ามันมีโอกาสน้อยพี่เต็ม100%อ่ะไม่ถึง10%อ่ะที่จะได้แบบสำเร็จกับด้านนี้อะนะ
สำเร็จแบบพี่เบพี่เอก น้อยละ
เออพวกนั้นอ่ะพวกนั้นคือพี่เข้าใจว่าแบบยังไงพี่
เขาทำมานานเขาปั้นมานาน
เขา ใช่เขาทำมาตั้งแต่แรกๆที่ YouTube ออกอะนะพี่
เออ
แล้วสมัยนั้นคนไทยก็ไม่รู้จะดูคลิปอะไรยิงวะพี่มันก็ต้องหาคลิปคนไทยอ่ะ
แล้วพี่เอกพี่เบก็ character ของเขาแต่ละคน
ใช่ พี่เบย์ผมยังจำคลิปแรกได้เลยเขาเล่น
เดดไอเดดไอ
ผม
ซิง
Dead Island เออ
เออเดดไอแลนด์
Dead Island Dead Island 2หรือเออ Dead Island 1นี่มันมีแค่ภาคหนึ่งกูลืม
เดดไอแลนด์หนึ่งไอสัตว์ เมื่อปี 2015ป่าวะ
ผม
ถ้าจะไม่ผิด
พี่ก่อน 2015ไม่ต้อง
2015ป่าวะ 2013เออจำไม่ได้
2012 2013 เนี่ย2012ผมดูคลิป
เออ
แรกๆเลยช่วงปีแรกๆที่แกทำเลยแต่ผมดูตอน ช่วงที่แกเริ่มเล่น GTA 4อ่ะพี่ GTA ภาค4ไอ้แกนตีฟอโต้
อืม พี่ดูคลิปแรกก็เกม
ไอ
Dead I Sin Dead Island เฮียอะไรนะ
มาผมไม่ได้ดูผมไม่ได้ตามทันขนาดนั้นผมเล่นตอนผมดูครั้งแรกตอนแกเล่น GTA 4 mod Iron Man นั่นแหละอับกับไอ Assassin's Creed นั่นแหละดูตอนนั้น
พี่ได้โน้ตบุ๊กช่วง
ช่วงนั้นเออช่วงนั้นผมใช้คอมพี่ผม
มีคนอยู่ข้างบนอะ เองเหรอ
มีคนมาไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เออมีคนยิง
ผม
เอง
กว่าไปพี่ถ้าเขาไม่ทำอะไรหรอก
เองอยู่ไหน
ผมฟาร์มมันตรงที่ว่ามันเป็นสามแท่งอะที่ว่าต้องกระโดดปากกลัวไปอะ
พี่ไปฟาร์มแล้ว
อะไรพี่เดี๋ยวมันก็เกิด
พี่เพิ่งฟาร์มเมื่อกี้
พี่ฟ้าแม่งแย่งกูหมดแล้วไอ้เหี้ยดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎกอะ
เองไม่ดูพี่ไปอะ
โอ้แย่อะพี่แย่เกินเกินไป
กูขึ้นนี้ไม่ได้แล้ว พอปรับภาพสวยแล้วเหมือนมัน ลบเหลี่ยมอ่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไปชีวิต
รอ ยาวๆแต่ไม่อย่างคือที่มันช้าอะพี่อันนี้คือผมคำนวณจากยังไงอะจากการที่ผมไม่ได้ทำงานนะอันนี้คือคำนวณจากการเก็บเงินน่ะพี่
อ่า
แต่ผมตอนผมอยู่ปวชผมอาจจะทำงานก็ได้นะ มั้ง มั้ง
ได้ทำงานแล้วถ้าเองอยากจะทำ
อืม
อยู่ที่เอง
แต่ผม แต่ผมอยากทำนะแต่ผมไม่ชอบงานบริการผมไม่ ผมรับเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งไง
งานบริการดีดีสุดละ
ยาก
ตอนที่พี่ทำเบียร์บอยเด็กยกกระเป๋า ครึ่งเดือนพี่ได้6,000
แค่ครึ่งเดือนเนี่ยนะ15 วันเนี่ยนะ
ไม่รวมเงินเดือนนะ
อ๋อเป็นทิปเหรอ
เออ
เฮีย
เอง
ยกกระเป๋าที่ไหนวะพี่แบบเออ
โรงแรม
เฮีย
เองก็ลองทำ
โรงแรมเหรอ อ๋อ เฮีย
เองแต่เองต้องเข้ากับลูกค้าให้ได้
เออ อืมโอ้พี่ ฝันเหมือนเป็นฝันลมๆแรงๆผมเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครก็ได้ไงไม่ชอบให้ใครมาใช้อะไรเงี้ยไม่ชอบให้ใครมาสั่งไม่ชอบ
ก็นั่นแหละเองก็ทำไม่ได้เองก็ต้องหาอย่างทำเขตพี่ขึ้นไม่ได้จริงๆเนี่ย
<laughs> พี่ก็ขึ้นทางนี้สิพี่
พี่ว่ามันไม่ใช่แล้ว
ไม่พี่เหนื่อยไงพี่แต่ละครพี่เหนื่อยมันกระโดดไม่ถึง พี่ฟ้าขุดใช่ป่ะพี่
เออ
เกินไป ผมฟาร์มเรื่อยๆแล้วอันนี้ผมขายแล้วเดี๋ยวออกแค่ในซีอะไรนะ
เคนมีไปก็เหมือนไม่มี
ไม่ใช่ไม่มันมีไว้พี่แต่แคนทุกคนนะพี่ลูกแคนทุกคนแหละเล่นเล่นทุกวันนะพี่เหมือนพี่ก็เล่นทุกวัน
แต่หัวเคนมันปล่อยทิ้งไว้
หัว ไม่หัวแคนก็เล่นพี่แต่พี่ก็จะว่าหัวแคนมันเล่นเฉพาะช่วงเช้าอะไรเงี้ยมันเล่นไม่ตรงเวลาพวกเราไง
นั่นนะ มีคนเป่าคุยอะเป่าคุยว่าเป่าแต่
มันเล่น ต่อแต่พี่แต่
เป่าทำพี่อะไรกูลุกขึ้นไปยิงที
<laughs> เงินเหี้ยเป่ารัวๆเลย
เพิ่งได้ป่ะ
ไอ้เชี่ยจะจมน้ำ อะไรนะ
เพิ่งได้ของมาป่ะ
เอออาจจะเห่อเห่อหมวย
อยู่นั่นอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ละไอ้เหี้ย ขึ้นไปยิงว่ามีขายของแล้วขึ้นไปยิงสักลูกหนึ่งอะกราดแม่ง
เดี๋ยวพี่ขาด 5 อันนี้
เอ้ยเดี๋ยวผมขอทิ้งระเบิดไปกูซื้อมาทำเหี้ย น้ำไหม
เองเอาไปเลยไอ้3 อันพี่ให้
ทำไมพี่ของเต็มนะ
ไม่ เองก็เอาไปพี่ให้
พี่ฟ้าใจดีเป็นปกติอะไรเงี้ย ไม่ใช่หรอกตรงนู้นมันวนแล้วมันได้มากกว่า3 อันไง
ไม่จริง
<laughs>
พี่ขาดอยู่
โอ้ย
4 อันนี่
อ๋ออะไรแบบเฮ้ย
ทำไม
อ๋อเปล่าผมเหมือนเห็นไฟไอ้เหี้ยแสงสะท้อนจากไดมอนด์เอ้ยไม่ใช่ ทอง
เข็ดพี่ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลย ว่ายน้ำข้ามเหี้ยนี่
หมายถึงตอน
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
พี่ผมว่าเป็นชีวิตจริงผมว่าผมคงจมน้ำตายเลยดูจาก
ตายโหงแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยกระเป๋าเหมือนเดิม
เหี้ยคนเหี้ยอะไรก็จะ ยิงไงพี่
เดี๋ยว
ออกไปปุ๊บเลย
รอก่อน รอขายของก่อนเผื่อพลาดเหี้ย
เฮ้ยมีคนโดนหมีตบ <laughs> ผมได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อ่ะ
เฮ้ยรีเจนแบร์
เฮ้ยใช่เหรอเออว่าเฮ้ยผมรู้แล้วหมีเสียงหมีเหี้ยนั่นคืออะไร
เสียงเหี้ยนั่นเสียงเรียกรีเจนเหรอ
ผมว่ามันเอา regen แน่ๆพี่ เพราะว่า regen ยังมีอยู่ไม่กี่จุดเว้ยเอาปะ ไปขายของก่อนไหมไปรี
รี เจนอยู่ในถ้ำนั้นใช่ไหม
มามันเกิดได้หลายที่พี่เกิดตรงนี้ก็ได้ทุกที่อ่ะทุกที่ที่หมีเกิดได้สามารถเป็น regen ได้หมดเลยพี่
แต่ไบซันนี่เกิดเยอะสุดแล้ว เขตพี่ได้ยิน เหมือนม้ากระดูก
มา มาจะมาบทอ๋อมากระดูกอยู่ฝั่งนู้น
เอออยู่ฝั่งนี้เลย
พี่นั่นไงผมเจอหมี regen แล้วมันลากอยู่
จัดเลยจัดเลย
ไม่ไหวพี่ของเต็มตัวเลย
เออไปขายมันไปขายมันไม่ไหวอย่ามีตบทีเดียวตายแล้ว
มัน พี่ฟ้ามันกำลังจะฆ่าหมีได้พี่
เองก็ออกไปเลย
ไม่ไหวพี่
ไปขายของก่อนไป เชี่ยตาย
ขายของแล้วมาฆ่ามันจะทันไหมวะพี่
ไม่ทันหรอก
นั่นแหละ
อย่าเอาเงินไปแลกอ๋อนั่นไงพี่เจอแล้ว
พี่ยิงมันหน่อยเลยพี่เออไม่ได้แล้วพี่ของเต็มตัว
เออไปขายของไม่คุ้มเขต
เอ้ยคุ้มนะถ้าได้หมดอะพี่คุ้มแม่งได้มากกว่าทองอีกไงอะ
แล้วถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่คุ้ม
เออ เดี๋ยวค่อยไปดักมันก็ได้แหมมันรีบจริง
เออ ไอ้เหี้ยรีบเลยรีบเลยรอมันฆ่าเดี๋ยวยิงทิ้งเงี้ยก็เจ็บใจผมพูดเลยอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยนั่นก็ปล้นไวใจ
โอเคผม reset character ไปเกิดที่นี่แล้วนะพี่
ไปเลยไปเลย พี่ว่ามันต้องไปเขิดเฮ้ยพี่ว่ามันต้องไปขาย ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เอ้า ผมเกิดไม่ได้เหี้ยผมมีค่าหัวกูลืมนึกไปเลย ฟ้าพี่ว่าพี่ฟ้าคิดว่ามันได้ยังวะ
เกิดบ้านคนรวยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เกิดตรง
ไอ้ขายของ
ประมูล
อ๋อใช่เหรอเออ
เออ
ชิบหายพี่เกิดผิด
กดรีเลยพี่รีเกิดไหม มันฆ่าวะเอ้ยพี่มันฆ่าได้แล้วอ่ะของผมไม่เห็นมันละ เฮ้ยยังอยู่พี่ยังอยู่ พี่ฟ้า
เออเออเออผมได้ยินแล้ว
มันกำลัง มันกำลังขี่เลย พี่ฟ้าเกิดขึ้นไม่ดักเลยพี่
พี่เกิดอยู่ ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย ต้องลงไปช่วยป่ะ
โอ๊ยพี่ผมยิงมันตายแล้วโอเคได้ของ
สวย เองเอาไปเลยปะ มีเขี้ยวป่ะ
มีพี่ เฮ้ยพี่มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว ผมไม่โลภมากแล้วกันที่เหลือมึงเอาไปเลยพี่ฟ้าพี่ฟ้าเอาเลยพี่ ผมเอาแค่หนังกับมันนี่พอ พี่ลองมันเอาคืนนะพี่
อ๋อ เขี้ยวได้ตั้ง500
ใช่พี่เฮ้ยพี่มันมาปะวะ เอาพี่ฟ้าชิบหายผมตายแน่เลย กูตายกูตาย
ไม่ตายหรอก
ผมมือสั่นเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
ใจเย็นดิ อย่าลอกไอ้สัส
<laughs> ไปอยู่กับเนื้อกับตัวพี่ พี่เหี้ย ใจเย็นๆผมว่ามันดักว่ะ
เองไปรีค่าหัวได้แล้วไป เองไปรีค่าหัวได้
ใช่พี่ว่ามันดักปะวะ
ไม่แน่ใจ
ผมว่ามันดักมันฉลาด
ไม่หรอก
เออว่ะไม่ มันออกเกมเลยปะวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลีฟเดอะเกมไม่ใช่มันนี่หว่า
ได้ 1,000
โอเค ผมได้3,300เอออย่างดี พี่ยังเก็บเนื้อไม่หมดใช่ปะ
เออ
ผมเก็บให้ผมให้พี่เลย
นี่ไงพี่เจอมันแล้ว มันมายิงพี่อะเออ
VIP มันเป็น VIP นะ
อ๋อมันเหมือนมันจะมายิงเองอะ
อ๋อไม่มันเป็นพี่ พี่ตายป่ะพี่
ไม่ตายมันไปแล้ว
อ๋อ
มันรีตัวละครไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเนื้อมันรีก่อน
เนื้อ50 บาทไอ้เหี้ย
ใช่พี่ จะได้หลายทีนะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเลียวเลยพวกกูไอ้เหี้ย โอเคเก็บตังค์ให้ได้ไอ้นี่ก็ขายรหัสทิ้งละ พอยเวทเล่นน้ำเหี้ยอะไรเงี้ย พี่มันชื่อว่าวีเคียหรือเปล่ามาหรือ
จำไม่ได้วะไม่ทันได้ดู
ไม่จ่ายค่าหัววันเนี้ย มันเป็น VIP ใช่ปะที่พี่เห็น
เออ
อ่าใช่ไอ้เหี้ยนี่
ยิงสู้กับมันก็ได้อย่าจ่ายเลย จ่ายปุ๊บไปบางขวางแน่ไม่ต้องจ่าย
มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยตกใจพี่ฟ้า
เข็ดไปถ่ายหน้าปกคลิปแบบพี่หน่อย ไปถ่ายที่ฟอร์ดก็ได้ ฟอร์ดเฮนรี่
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนเพิ่งยึดกันไปเองนะพี่ <laughs> แล้วเพิ่งเราจะไปหลังสงครามไม่ได้นะ
เออไป
พี่ฟ้าเห็นนี่ปะ ผมรอให้มันยิงผมอยู่เว้ย
มันไม่อยู่ AFK ป่ะ
เปล่าเปล่าเมื่อกี้มันเพิ่งหันหน้าพี่มันเดินหันหน้า ฮัลโหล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 
หนวดกูหายไปไหน
What เฮ้ยมันเปรี้ยวอ่ะพี่มันเปรี้ยวอ่ะ พี่ฟ้า
แม่งกูเปิดอัดหน้าเลย ไปเข็ดไปเสียละ นี่เด้ VP เด้
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่มัน
อ้าวชิบหายแล้ว เข็ดไหม
เออ เฮ้ยพี่ฟ้ามันจะจับผม
เข็ด เออ
ไอ้เหี้ยนี่บังไอ้สัส
อะไร
ผมบอกว่านี่มันเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มใช่ไหม
ตอบคนไหนก็ได้
อ้าว
เย็ดเย็ดเลย
Yes bro
มันไล่ยิงเหรอ
เปล่าพี่มันยิงเหี้ยมันไม่ต้องไปเก็บแม่ง
ไปเข็ดไปถ่ายรูป เรียกมา
พี่ต้องกดรูปกล้องใช่ไหมพี่มันจะปิดทุกอย่างออกไหม
เออ ผมรู้
ผมไม่เชื่อได้ปะ
ขอโทษ
<laughs> ที่จริงอะระหว่างมันฟาร์มแล้วเราก็ยิงมันทิ้ง
มันจะไหน ยิงงัวทำไมวะยิงแล้วได้ที่อะไร
งัวยิงไม่ได้เลยพี่แต่เขาไม่ผมไม่มั่นใจไงเขาบอกว่ามัวมันเลื่อนมันไม่จำกัด
เออ
มันเคยมีภาพหนึ่งอ่ะพี่ในเนี่ยที่ว่าแอดมินอ่ะยิงงัวแล้วแบบเหมือนเขาไปเก็บเนื้อจากงัวแล้วแบบราคาแบบพี่ สุดจะบัน เห็นคนเห็นในภาพแม่งขายได้แบบโอ้โหเป็นหมื่นแต่ไม่รู้งัวป่ะนะแต่เขาแค่เอาไปตั้งไว้ข้างๆงัว
ถ่ายตรงไหนวะ
หน้าเมืองมั้ง
ไปเข็ดเข้าไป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 
โอเค
แล้วก็ถ่ายหน้าบ้านดินเสร็จถ่ายหน้าบ้าน เปิดประตู
ก็ไม่ปิดประตูอ่ะขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่รักกัน
เกียซ่อมประตูให้เรียบร้อย จิตใจมึงทำด้วยแล้ว
ไม่ใช่หรอกพี่ไม่ใช่ซ่อมประตูหรอกมันน่าจะเข้าเมืองไป เปิดประตูให้เรียบร้อย For Lily is under attack ใครมา
มันจะมีคนซื้อรหัสกูบอก กีตาร์ก็มี
เรื่องการขยายเวลาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ หนึ่ง จัดการเรียนออนไลน์รูปแบบ รูปแบบ จัดฉากการเรียนการสอนจัดการการเรียนการสอนออนไลน์100%ถึงวันที่31มิถุนายนหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งโอ้โห
เอาไปกูว่า
แบบ 100%พี่ฟ้า
ว่า
100%หนูดิตาย เรียนแบบ100%กูไม่เข้าสักคาบแน่ๆเออ
เขียนมาแล้ว เช็คหน้าจอลงมาดิเฮียเอามาเอาไป
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สวัสดีเช้า หนึ่งสองจบ โอเค
ทำไมพี่ตัวเตี้ยไหมฮะ <laughs> เป็นไอ้เหี้ยเตี้ยเลย
พอละปิดคลิปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อพี่ไม่ได้อัดเสียงใช่ไหม
อัพหมดเลยอัพตั้งแต่เราคุยกันรอบแรก
อ๋อ อ้าวทำไมมันตัวใหญ่แปลกๆวะ
ไม่ใช่รีเจนหรอก โอ้โหกูยิงไม่โดนเลย
จะแกล้งเป็นคนที่รู้ไม่
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้เคส
รู้ว่าจะ ทำไมพี่
เปล่า ไหนไอ้สัส โอเคปิดคลิปแล้ว